ตื่นมาคุย
ปุ้ย
แขกรับเชิญคนต่อไปของเราอายุเลขสี่แล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วดูเด็กมากแล้วเด็กเข้าไป
ล่าล่า
สี่กว่าด้วยนะไม่ใช่
อีก สี่กว่า
ล่าสุด
สี่แบบสี่
เออ
ล่าสุดตัดผมสั้นโชว์
สิบนะ
ดูดิ
ใบหน้า สวยเหมือนสตาฟไว้
สวยมาก
โอ้โห
ใช่และผิวเผิวนี่ดีมากเลยนะ
จริงๆพี่ปุ้ยควรจะตัดผมนานแล้วนะทำไมเพิ่งมาตัดเนี่ย
ก็เอานะเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยนี่คือ
อืมเราชอบทรงนี้อ่ะโอ้จำไม่ได้เลยนะครับ
ดูเด็กมาก
อ่ะเช้านี้เราขอต้อนรับพี่ปุ้ยพี่มนต์วันครับอรุณสวัสดิ์ครับพี่
พี่ปุ้ยสวัสดีค่
สวัสดีค่ะพี่ปุ
ปุ้ย
ะ
้ย
เฉือนเฉือนมานานเฉือนมานานหรือยังผมเนี่ย
เฉือนมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ชอบมากเลยลูกเนี่ย
มา
โอ้ย
เด็ก
เออ
มาโอ้
เลยอ่ะ เด็กเลย
พี่ปุ้ย
สวยสวยขึ้นเลยเนี่ยเออ
จ้ะ
ตัดมาพักใหญ่แล้วใช่ไหมคะเป็นเดือน
พักใหญ่ตอนตอนที่ตัดแรกๆก็เห็นคอค่ะเดือนหนึ่งผมยาวเร็วมากอ้นแล้วก็ลูกผม
อ๋อจริงๆสั้นกว่านี้เหรอพี่ปุ้ย
สั้นกว่านี้สั้นกว่านี้
โอ้
กี่ปีไม่เคยเปลี่ยนแต่มีปัญหาเรื่องความสวยความงาม
สบาย อืม
ที่เป็นเรื่องปัญหาใหญ่สุดเลยคือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องความสวยความงามอย่างเดียวต้องบอกว่าปัญหาเรื่องสุขภาพเลย
อืม อืมอืม
คือมันเป็นสัญญาณความแก่
อืม
เราต้องบอกเลยว่าทุกคนคงจะมีปีนี้พี่ปุ้ยอายุสี่สิบหกแล้วนะ
ครับ ครับ
ย่างสี่สิบเจ็ด
อืม
มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยมันมีสัญญาณความแก่มาบอกเราแต่ตอนแรกเราไม่รู้ มันเห็นก่อนคืออันแรกเนี่ยก็คือว่า ผมร่วงเยอะมาก
เป็นกระจุกกระจุกเนาะ
ไม่ใช่กระจุกอย่างเดียวมันเต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้วก็มันติดตรงไอ้ที่ท่อระบายน้ำ
อืมอืม
แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าช่างแต่งหน้าคือเราแต่งหน้าทุกวันตั้งแต่เช้าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเวลาเราล้างหน้าเราก็ไม่ได้สังเกตหรอกว่าหน้าเราเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
อือหือ
อืม
เขาบอกว่าเรามีฝ้าที่มันลึกมากพี่ฝ้าพี่ขึ้น
ฝ้าที่ลึกมาก
ทึ่งตรงโหนกแก้มลึกมากๆเนี่ยเราให้เห็นเลย
ป้าลึก
คือตอนแรกส่งภาพนี้ให้ใครๆดูเขาถามว่าส่งภาพใครมานี่คือหน้า
อืม
ไม่เหมือนพี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยเอง นึกว่าแม่บ้านที่ไหน
เมื่อกี่ปีที่แล้วคะพี่ปุ้ย
ประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะฝ้าลึกมากเนี่ยอ้นมันขึ้นตรงโหนกแก้มไหล่หนวดใต้คางแล้วก็ขมับไปจนถึงใต้ตา
จ้ะ อืม นี่คือสัญญาณที่
ค่ะ
ความความแก่เลยที่
ที่ตอนนั้นที่มา
อ่าฮะ
รู้สึกแล้วผมที่มันร่วงมากจนหัวเถิกอ่ะ
อืม
อ้นสังเกตที่ที่ศีรษะมันล้านไปเลยนะ
มันไปนี่เลยนะพี่
เยอะมากเยอะมาก
ค่ะ
แล้วอีกอย่างที่เราสังเกตว่ามันเป็นสัญญาณความแก่ขึ้นมาพร้อมๆกันก็คือว่าหน้าเริ่มไม่แข็งแรงผิวเริ่มไม่แข็งแรงก็คือตอนเช้าตื่นมาเนี่ยหน้าใสเลยธรรมดานี่แหละพอบ่ายๆเริ่มมีผดขึ้น
ครับ
เอา
โดยไร้สาเหตุว่าเราแต่งหน้าเนี่ยผดมันขึ้น
อืม
ยิ้มกันเลยนะเราสอง
เป็นไงเป็น
คันคันแล้วรู้สึกคันด้วย
คน ค่ะ
ใช
อือหือ
คันด้วย
่
ผิวเริ่มไม่แข็งแรงอันนี้หนึ่งอันแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นหนักมากก็คือเราเริ่มเพลียช่วงบ่ายๆ
ค่ะ
ครับ
ร่างกายมันชัตดาวน์อ่ะก็คือว่าเวลาคุยกันเนี่ยไม่รู้เรื่องพอจะทำงานหรือจะต้องคุยอะไรงานกับใครเนี่ยมันไม่รู้เรื่องแล้ว
ครับ
ไม่ได้หยิ่งนะแต่ไม่รับเข้าเลยมันเบลอไปหมดใช่ไหม
มันเบลอ ทำงานไม่ได้ทำงานไม่รู้เรื่อง
โอ้
แล้วยังไง
หลายอย่างหลายอย่าง
แล้วแล้วพี่ปุ้ยพออาการอะไรพวกนี้มันมาเนี่ย แล้วแล้วแล้วยังไงคะ พี่ปุ้ยทำยังไงถึงแบบได้แบบ
ตอนแรกเนี่ยก็เออเออเออแบบว่าเรื่อยๆไปเราอาจจะสระผมแบบว่าวันเว้น
อืม
อือฮึ
สามวันมั้งผมเราก็เลยร่วงเราก็เลยไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือตามตัวเนี่ยมันมี
ครับ
ตกกระ
จ้ะ
ค่ะ
ตกกระใหญ่ๆเหมือนกับคนสูงอายุอ่ะโอ้แล้วมันไม่อันนี้อันนี้มันทำให้เราทนไม่ไหวแล้วต้องไปหาหมอแล้วอะไรเงี้ยพอไปหาหมอปุ๊บหมอตรวจเลือดค่ะ
เออใช่ใช่ใช่กะมาเออ เออ
ครับ
ขอเช็คเลือดเลยเพราะว่า
อือฮึ
อืม
อาการที่เรา shutdown เนี่ยมันเป็นค่อนข้างหนักเหมือนกันพอเช็คเลือดออกมาเนี่ยหมอเขาใช้คำว่าฮอร์โมนตก
หอมมาก
อ่
อืม
อ๋อ
าฮอร์โมนตก
พอเราคุยกันอย่างเงี้ยฮอร์โมนตกเข้าใจแต่ว่าชาวบ้านก็แบบอยากจะบอกว่าวัยทอง
ก็
อ่า
นั่นเอง
คือเข้าสู่วัย
อาการ
นี่
ทองอย่างนี้
วัยทอง
นี่เราชอบยี่ห้อนี้มากเพราะว่าตั้งแต่ดูคอลลาเจนมา
อืม
อืม
รู้สึกว่ามันโดน
หอมไหม
ชื่อน่ารักมากอะโดนัทแล้วมันเป็นกลิ่นเหมือนตอนเด็กๆที่เราโตมากับกลิ่นมันคือกลิ่นอะไรอะ
หอม เออ
เปรี้ยวๆหวานๆเป็นกลิ่นผลไม้ค่ะแต่จะบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยก็ทำรายการอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีน้องเนี่ยเขาลูกค้านั่นแหละ
ชอบมาก ชอบมาก อืม
เขาเข้ามารายการแล้วเขาเอามาให้เราชิม
อืม
คือต้องบอกเลยว่าพอหมอไปหาหมอก่อนเนี่ยนะหมอทำเรื่องกับเกี่ยวกับวิตามินให้ทานมันก็ดีไประยะหนึ่งแต่ไอ้เรื่องสัญญาณความแก่มันไม่หาย
อืมอืม
จ้ะ
แล้วพอลูกค้าเอาไอ้นี่มาให้เรากินเนี่ยเราก็กินปกตินี่แหละไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมาช่วยอะไรเพราะรู้สึกว่ากินตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเราง่วงเนี่ยมัน
อืม อืม
fresh ขึ้นมันสดชื่นขึ้น
อืม ตอนแรกกิน
ค่ะ
เท่านั้นเอง
เพราะรู้สึก fresh อ่า
เท่านั้นเองกินแบบนั้นมาตลอดเลยค่ะ
แต่
แต่กินต่อเนื่องมายาว
แต่กินต่อเนื่องเพราะว่าเพราะพูดตรงๆอ่ะได้ฟรีอ่ะก็กินต่อเนื่องอ่ะ
เออ
ค่ะ
อ่าอ่า
ยาวเลยอ่ะแล้วทีนี้ก็กินมาสองปี
จ้ะ
ที่สำคัญคือรสชาติดีใช่ไหมหอมใช่ไหมกินง่ายแล้วไม่อ้วน
จริง
อืม
กินอย่างนั้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งช่างแต่งหน้าคนเดิมนี่แหละเขาก็ทักว่าพี่
ตื้นแล้วนะ
มันตื้นขึ้นเยอะนะ
อืม
แล้วเงามีเงาเหลือนิดนึงแต่ว่าก็ดีขึ้นเยอะกว่าเดิมมากอะค่ะ
อืม
อืม
นั่นแหละแล้วเราก็ไปสังเกตว่าผมเราร่วงน้อยขึ้นลูกผมขึ้นเยอะ
อืม
ค่ะ
แล้วผมมันก็ยาวเร็วเออแล้วกระฝ้าตามตัวก็หายไอ้ส่วนที่บอกว่าเราหน้าแพ้ง่ายแล้วก็คันๆมีผดขึ้นช่วงบ่ายๆมันก็
ดีขึ้น
แล้ว
มันก็ไม่มีปัญหาเลย
พี่ปุ้ยทานนานไหมคะกว่าที่แบบรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นนะ
ทานมาได้สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าหน้าฝ้าจางแล้วค่ะแต่ว่า
อืม อืม
อืม
ทุกวันนี้พี่ปุ้ยก็ยังทานอยู่แล้วก็เลยขยับขึ้นมาทานตอนเช้าตอนท้องว่างด้วย
อืม
ค่ะ
แล้วก็เลยไปบอกคนอื่นว่าทานด้วยแต่สิ่งที่มันเห็นชัดก็คือว่าตอนที่เราไปเจอเพื่อนในวัยเดียวกัน
ค่ะ
พี่ปุ้ยมีเพื่อนเนี่ยที่เกิดปีเดียวกันบอกว่าเกิดปีจอแล้วไปถ่ายรูปด้วยกันก็เออทักทายได้
อืม อ๋อ ปีจอ
จะบอกว่าเฮ้ยเราไปจับเนื้อเพื่อนเนี่ยนี่คนนี้เพื่อนปีจอนะแล้วก็ขออนุญาตเอาภาพมาลงแล้วแล้ววันนี้ก็แนะนำให้ทานคอลลาเจนแล้ว
เพื่อนโอเคใช่ไหม
เพื่อนโอเคฮะ
จะบอกว่าเพื่อนโอเคมากแล้วบอกว่าเพื่อนพี่ไม่ได้แก่นะ
อ่า
เพื่อนพี่เนี่ยเขาเป็นไปตามวัย
ครับ
แต่ไอเราเองเนี่ยมันดันย้อนมาไง
ค่ะ
เออเราย้อน
เออเพื่อนเราไม่ได้แก่แล้วเราจับขาไปจับแขนเพื่อนเนี่ย
สี่สิบหกเหรอ
สี่สิบหกเพื่อนเราสี่สิบหก
แต่ตอนนี้เพื่อนพี่ต้องดีกว่านี้แล้วเนาะ
ต้องดีต้องดีแล้วต้องทำให้ดีกว่านี้เรารู้เลยว่าผู้หญิงเนื้อเละเนื้อเหลวเนี่ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเฮ้ยเราบอกเพื่อนเราบอกเพื่อนเราบอกว่าเฮ้ยเธอเธอไม่ไหวแล้วนะ
เออ อืมเมามอย
จริงๆแล้วคอลลาเจนเนี่ยมันก็ไม่สายเกินไปสำหรับคนที่อายุมากเนอะ
ไม่ค่ะไม่
คนจะเข้าใจผิดว่าต้องเป็นเด็กที่ต้องกินเนี่ยเออ
เติมได้ตลอดเวลาเลย
ได้ทุกเพศทุกวัยไหมคะสำหรับโดนัทคอลลาเจนพูดถึงก็ได้นะ
ได้ทุกเพศทุกวัยเพราะอยากจะบอกว่ามีน้องทีมงานของพี่เองเนี่ย
อืม
จ้ะ
เดี๋ยวให้ดูผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบ
อ่ะ
สภาพสามสิบกว่า
กว่าสภาพสามสิบกว่านะเห็นไหมฝ้าขึ้นก็เลยบอกว่าเอาไปทานไปเอาไป
นี่ อืม
ลองซิ
ทานในสักพักหนึ่ง
อืม
แล้วก็อีกคนนึงอันนี้ก็เป็นทีมงานเหมือนกันเดี๋ยวให้ดู
จ้ะ
อืม
ภาพคนนี้สวยใสปิ้งเลย
โอ
อัน
อ่าคนนี้
้
เดี๋ยวนะอันนี้
อายุเท่าไหร่ลองเดา
อันนี้ after หรือเปล่า
คนนี้อายุเท่าไหร่ให้เดา
แต่คนนี้ดูโอเคนะ
คนนี้อายุยี่สิบแปด
ยี่แปดเออ
เป็นคนเดียวคนเมื่อกี้นะ
อ้าวเฮ้ย
เออเป็นคนเดียวกันก็เลยอยากจะบอกว่าสำหรับคอลลาเจนเนี่ยควรจะทานทุกเพศทุกวัย
โอ้
อ่า
ไอประเภทที่วัยทองอย่างเงี้ยนะอายุมากแล้วอยากจะย้อนวัยปล่อยให้ตัวเลขมันเดินไปเถอะค่ะแต่ว่าถ้าเราย้อนวัยได้แบบนี้คุณเอาปะล่ะ
สิ่งที่ WOODY ชอบเกี่ยวกับโดนัทมันรสชาติมันอร่อยแล้ว
มนุษย์แม่เอาไหมล่ะ
แล้วมันหอมตลอด
มันมันมัน
ทาน
เวลา
หอม
ง่าย
ในเนี้ย
มัน
ที่สำคัญคือ
เราได้กลิ่นเลยนะเนี่ย
อืม
มันไม่อ้วน
มันรสชาติเหมือนพวกโอเล่อะไรเงี้ย
กินแล้วสบายใจใช่
มันอร่อยอ่ะเออ
อืม
หอมหอม
วันนี้เรามีโปรโมชั่นโดนัทคอลลาเจนสามกล่องครับทุกๆท่านปกติ เจ็ดพันห้าร้อย บาทสามกล่องเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเนี่ย
อ่ะ ค่ะ เขาขายมานานแล้วค่ะยี่ห้อนี้ใช่
ใครทำ packaging เนี่ยเราชอบมากเลยมันโดนใจและคอลลาเจนชื่อโดนัทน่ารักน่ารักพิเศษเหลือ
สวย
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อ่ะแต่ต้องบอกเลยว่าใครที่ตื่นมาโทรทัน
อืม
ร้านนี้เหรอ
ห้าสิบคนนะคะห้าสิบคนที่ตื่นมาโทรทันแถมอีกสามกล่องที่คุณเห็นตรงนี้สามกล่องนี้ไปเลยค่ะ
สองหรือสาม นี่สอง
สามกล่องไป
นี่ด้วย
นี่ด้วย
เลยค่ะ
นี่ด้วยนี่ด้วย
นี่อะไรฮะนี่อะไร
ทั้งหมดนี้นะคะเอาไปเลยในราคา
เอาไปให้หมด
นี่อะไรอ่ะนี่อะไรนี่อะไรนี่คือ
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
นี่คือ
คริสตาค่ะเป็นตัวใหม่ของโดนัทคอลลาเจนก็
คริสตัลหนึ่งกล่อง
อ่า
อืม
คือว่าถ้าคุณโทรมาทันนะคะสำหรับห้าสิบคน
ทั้งแถวเนี่ย
ทั้งแถวนี้ที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดยกไปเลย
ราคาเท่าไหร่นะคะพี่ปุ้ย
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
สองพัน
อืม
หมดนี้นะ
เจ็ดร้อยห้าสิบหมดนี้เลยค่ะ
ปกติเจ็ดพัน
เจ็ดพันห้าร้อย
วันนี้เหลือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วแถมนี่อีกเข้าไปปึ๊บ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 ่
ตรงนี้ด้วยใช
แต่ต้องโทรมาตอนนี้นะฮะบางคนดูรายการเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยโทรชั่วโมงหน้าหมดครับ
ไม่ทันไม่ทัน
หมดหมดโทรมา
หนึ่ง
โทรให้
เลย
ห้าเจ็ดเจ็ดหมายเลขนี้จำง่ายมาก
ทันค่ะ ใช่ค่ะ
ระหว่างที่ดูหรือว่าพักเบรกกันอยู่เนี่ยก็หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อ่ะอยากจะบอกว่าเวลาหรืออายุเนี่ยมันไปข้างหน้าไม่ย้อนแล้วค่ะแต่ว่าเราสามารถย้อนวัยได้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรตอนนี้เลยนะคะ
ครับ แค่ชงแล้วก็ดื่มได้เลยเช้าสายบ่ายเย็นชงกินได้ตลอด
ค่ะ ชงได้เลยผิวไม่เหี่ยวด้วยอันนี้โชว์นิดนึงอ่ะให้ดู
เอาละสิงานนี้ต้องแฮปกลับบ้านแล้ว
ต้องมีแล้วล่ะคนละกล่อง
เออ
เอามาหนึ่ง
เอาไป
เอาเอา
ซอง
เลยมา
เอาเหมือนที่พี่พี่ได้เอา
แจกกันเองเลยนะ
อ่า
ทาน
เอามา
ต้องมีทุกวันน่ะ
แจกกันเอง
อ่ะทานตอน
ไม่เราชอบ
เลย
นี้เลยค่ะ
รสชาติไง
กลิ่นมันหอมจริงเนาะ
หอมค่ะ
ตั้งแต่ทำคอลลาเจนมาอันนี้เนี่ยอร่อยมาก
อืม
โอ้พี่ปุ้ยเนี่ยผิวลื่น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 
อืมอร่อย ลื่น
เดี๋ยว
ดีจริง
ลื่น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 
ในไลฟ์เราจะคุยกันต่อส่วนในทีวีเดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับ
ขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะ
พี่ปุ้ยสวัสดีค่ะอ้าว
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย